ค่ะ โจทย์ข้อสองนะคะ กำหนดให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนที่สอดคล้องกับสมการ z กำลังสามบวก ห้า z เท่ากับ สี่ z กำลังสอง และ z ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้า argument ของ z อยู่ในช่วงเปิด สาม พายส่วนสอง ถึง สอง พายแล้ว ขนาดของ z กำลังสองบวก สาม z bar มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โจทย์ข้อนี้นะคะ เป็นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อน อ่ะ มารู้จักศัพท์กันนิดนึง argument ของ z argument ของ z เนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนที่จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูป polar form อ้าว แล้ว polar form คืออะไร polar form ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก็จากจำนวนเชิงซ้อนรูปปกติใช่ไหมคะ คือแบบนี้ แต่ถ้าอยู่ในรูปของ polar form เนี่ย เราจะเขียนได้เป็นกลายเป็น z เท่ากับขนาดของ z แล้วก็คูณกับ cos theta บวก i sin theta argument นะคะ นี่คือ argument ทันหรือเปล่าเอ่ย อ่ะ อันนี้รูปทั่วไปของจำนวนเชิงซ้อนใช่ไหมคะ แล้วเราเปลี่ยนให้กลายเป็น polar form เราก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ หาขนาด z แล้วก็ดึง แล้วก็คูณด้วย cos theta บวก i sin theta แล้วขนาดของ z หายังไง ขนาดของ z นะคะ ก็จะ z เท่ากับบวก bi ใช่ไหมคะ ถ้าเราต้องการหาขนาด ก็เท่ากับขนาดของ a บวก bi เท่ากับ root a กำลังสองบวก b กำลังสอง แล้วก็จำไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขนาดของ z เนี่ย จะมีค่าเท่ากับขนาดของ z bar เพราะอะไร อ่ะ z bar คืออะไรคะ z bar ก็คือ นี่เหมือนเดิมเลย a แต่เราจะไม่ใช้บวก bi เราแค่กลับตรงนี้ กลายเป็นเครื่องหมายลบ ก็จะได้ z bar ออกมาแล้ว อ่ะ พอขนาด z bar ใช่ไหมคะ ก็จะเท่ากับขนาดของ a ลบ bi เราก็ใช้เหมือนกันเลย คือ เอา a กับ b เนี่ยมายกกำลังสองแล้วบวกกัน นี่ไงคะ ค่าออกมามันจะเท่ากันเลย ได้ใช่ไหมคะ อ่ะ พอเราสามารถหาขนาดของจำนวนเชิงซ้อนเป็นแล้วนะคะ เรารู้ว่า z bar คืออะไร แล้วเราก็รู้ความหมายของ argument นะคะ เราก็จะมาลองทำข้อนี้กันดูค่ะ อ่ะ โจทย์กำหนดให้สมการคือ z กำลังสามบวก ห้า z เท่ากับ สี่ z กำลังสอง อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งที่เราจะทำกันนะคะ เราจะมาหาค่า z กันอ่า จากสมการที่ได้เมื่อกี้ สมการคือ z กำลังสามบวก ห้า z เท่ากับ สี่ z กำลังสอง อ่ะ ย้ายข้างอันนี้ไป กลายเป็น z กำลังสามลบ สี่ z กำลังสองบวก ห้า z ใช่ไหมคะ เท่ากับศูนย์ เราสามารถหาแบบมองว่าตัว z เนี่ยเป็นตัวแปรตัวหนึ่งเหมือนกับพวกที่เราคุ้นๆหน้ากันกับ x อะไรพวกตัวแปรต่างๆเหมือนกันเลยนะคะ ใช้ได้เหมือนกัน อ่า ลองดึง z ออกมา เราก็จะได้กลายเป็น z คูณด้วย z กำลังสองลบ สี่ z บวก ห้า เท่ากับศูนย์ อ่ะ พอคูณกันแล้วเท่ากับศูนย์ เราจะสรุปได้ว่าอะไรคะ เราก็จะสรุปได้ใช่ไหมคะ ว่า เพราะฉะนั้น z เท่ากับศูนย์ หรือ z กำลังสองลบ สี่ z บวกห้าเท่ากับศูนย์ อ่ะ มาดู แต่ว่าในโจทย์บอกว่า z ไม่เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นในข้อนี้ z ไม่เท่ากับศูนย์ ใช้ใช้เท่ากับศูนย์ไม่ได้นะคะ ก็ตัดกรณีนี้ทิ้งไป เราก็เหลือแค่กรณีเดียว ก็คือ z กำลังสองลบ สี่ z บวกห้า อ่ะ มาลองหาค่า z กันดูนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าจะได้ออกมาสองค่าใช่ไหมคะ จากการหาสมการแก้สมการควอดราติก จำสูตรได้ไหมเอ่ย สูตรคือยังไง อ่ะ ถ้าเป็นตัวแปร x นะคะ จะหาค่า x สูตรคือ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ อันนี้คือสูตรเวลาเราจะหาค่าของสมการควอดราติกหรือสมการกำลังสองทั่วไปใช่ไหมคะ มาในข้อนี้นะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลย อ่ะ แต่ได้ยังไง ได้ว่า z เท่ากับลบ b คืออะไร ลบ b นี่ นี่คือ เปรียบเสมือนอันนี้คือ a อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ b แล้วนี่ก็คือ c เมื่อเทียบกับพวกตัวแปรตรงนี้นะคะ อ่ะ เราก็ได้ว่า z เท่ากับลบ b ลบ b ลบลบสี่กลายเป็นสี่ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกลบ square root b กำลังสองลบสี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ อ่ะ ทำต่อไป กลายเป็นสี่บวกลบ square root สิบหกลบยี่สิบส่วนสองอ่ะ น้องๆอาจจะงงนิดนึงใช่ไหม ตรงนี้ สิบหกลบยี่สิบ อ้าว มันเป็นลบนี่นา ใช่ค่ะ ในเรื่องของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ใต้รูทจะเป็นลบได้ ซึ่งต่างจากจำนวนจริง ตรงนี้นะคะ คือรูทลบสี่ใช่ไหมคะ แล้วน้องๆรู้หรือเปล่าว่า i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น ตัวนี้ อ่ะ พี่จะเขียนต่อให้ดู มันก็จะได้ว่า ค่า z ที่เราหามา ก็เท่ากับ สี่บวกลบ รูทสี่คือสองใช่ไหมคะ และ i ในวงเล็บนี้ จากรูทลบสี่อ่ะเราสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็น มองเห็นไหมเอ่ย กลายเป็นรูทสี่ i กำลังสองได้ มันก็เลยออกมาอยู่ในรูปแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ต้องรู้ว่า i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งด้วย อ่ะ สองตัดสอง ทีนี้เราก็จะหาค่า z ได้แล้วสองค่าก็คือ สองบวก ลบ i นี่คือค่า z ที่เราหาออกมาได้นะคะ อ่ะ เก็บเอาไว้ก่อน ต่อไป เขากำหนด argument ของ z มาให้ว่าอยู่ในช่วงนี้ จะทำให้เราสามารถหาค่า z ได้นะคะ จากค่า z สองค่าที่เราได้เมื่อกี้ อ่า polar form คืออะไรยังจำได้ใช่ไหม นี่ polar form polar form ของ จำนวนเชิงซ้อนนะคะ คือ z คูณด้วย cos theta บวก i sin theta อ่ะ มาโยงเข้ากับเรื่องตรีโกณนิดนึง เรื่องตรีโกณน้องๆทุกคนก็น่าจะรู้จัก วงกลมหนึ่งหน่วยใช่ไหมคะ อ่ะ ตรงนี้คือ ศูนย์ ตรงนี้คือพายส่วนสอง ตรงนี้คือพาย และตรงนี้คือสามพายส่วนสอง เข้าใจใช่ไหม แล้วพอเราจะหาพวกค่าคอสหรือค่าไซน์เนี่ย เราก็คือทำแบบนี้ อ่ะ สมมติ อันนี้ก็เหมือนในเรื่องของ polar form อันนี้ก็จะเป็น argument นะคะ พวกที่เป็นมุมทำมุมไปแบบนี้ แล้วในข้อนี้กำหนดว่า argument นะคะ อยู่ในช่วงสามพายส่วนสองถึงสองพาย อ่ะ มาดูสามพายส่วนสองอยู่ตรงไหน สามพายส่วนสองก็เริ่มจากตรงนี้ใช่ไหม อ่ะ แล้วสองพายล่ะคะสองพายอยู่ตรงไหน ตรงนี้ศูนย์ตรงนี้พายแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็พายใช่ไหมคะ แล้วพายบวกพายก็กลายเป็นสองพาย นี่ไงคะสองพายอยู่ตรงนี้ ข้อนี้ต้องการช่วงสามพายส่วนสองถึงสองพาย ได้แล้วช่วงที่เราต้องการคืออยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ แล้วเครื่องหมายของ ไซน์ cos tan เวลาอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วย ในแต่ละ quadrant มันจะต่างกันใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูเครื่องหมายนะคะ เราจะหมายถึงเครื่องหมายบวก ค่าที่เป็นบวก quadrant ที่หนึ่งนะคะ ค่า ไซน์ cos tan จะเป็นบวกหมดเลย รวมถึงพวก cot ด้วยนะคะ พวกส่วนกลับทุกอย่างเลย เป็นบวกหมดเลย แต่ quadrant ที่สองเนี่ย จะเป็นแค่ค่าไซน์นะคะ ที่เป็นบวก แล้ว quadrant ที่สามจะเป็นเฉพาะค่า tan ที่เป็นบวก แล้ว quadrant ที่สี่นะคะ จะเป็นแค่ค่า cos ที่เป็นบวก นี่ไง argument ที่เขากำหนดมาคือสามพายส่วนสองถึงสองพาย มุมที่เขากำหนดมานี่ทำให้เรารู้ได้อย่างไงคะ รู้ว่าเครื่องหมายแต่ละตัวเป็นยังไงใช่ไหมคะ อ่ะ z รูปปกติคือ z เท่ากับ a บวก bi เมื่อเราแปลงเป็น polar form คือพอเราต้องการอยู่ในช่วงนี้เรารู้แล้วว่าเครื่องหมายมันคือยังไงคะ cos เป็นบวกใช่ไหมคะ แต่ว่า sin เนี่ยจะติดลบ ถ้าอยู่ในช่วง quadrant สี่ใช่ไหมคะ ทำให้เรารู้ว่า นี่ cos theta ต้องมากกว่าศูนย์เพราะเครื่องหมายเป็นบวก และ sin theta ต้องน้อยกว่าศูนย์เพราะเครื่องหมายเป็นลบใช่ไหมคะ ดูจากอันนี้ cos กับ sin ทันไหมเอ่ย อืม แล้วจากอันนี้เราจะรู้อะไรคะ เมื่อเอามาเทียบแบบนี้ใช่ไหม เราก็จะรู้ว่า A มากกว่าศูนย์ด้วย แล้ว B ก็น้อยกว่าศูนย์ด้วย ได้ไหม เมื่อเรารู้แล้วว่า ตัว A มากกว่าศูนย์และ B น้อยกว่าศูนย์ จากที่เราหาค่าได้เมื่อกี้ว่า z เท่ากับสองบวกลบ i นะคะ เราได้ว่า a มากกว่าศูนย์และ b น้อยกว่าศูนย์ ดังนั้น ค่า z มีตัวเดียวก็คือ a มากกว่าศูนย์คือสองและ b น้อยกว่าศูนย์คือลบ i นี่คือค่า z ของข้อนี้ที่เราหาออกมาได้นะคะ ตัวนี้เพียงตัวเดียว อ่ะ แล้วโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการหาค่าขนาดของ z กำลังสองบวก สาม z bar มาหากันก่อนว่า z กำลังสองบวก สาม z bar คือเท่าไหร่นะคะ z กำลังสองบวก สาม z bar คือ สองลบ i กำลังสองบวกด้วยสามคูณสองบวก i อันนี้ก็แจกแจงเหมือนปกติเลยค่ะ คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคะ หน้ากำลังสองคือสี่ลบสองหน้าหลังคือนี่ แล้วก็บวกหลังกำลังสอง แล้วก็บวกด้วยหกบวกสาม i อ่ะจำได้หรือเปล่าว่า i กำลังสองเท่ากับลบหนึ่งเราจะได้ว่า z กำลังสองบวกสาม z bar เนี่ยมีค่าเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยสี่ลบหนึ่งบวกหกเท่ากับเก้าใช่ไหมคะ แล้วก็ เอ้ย พี่ทำผิดนิดนึง ตรงนี้ไม่ใช่ สอง ไอ ต้องเป็นลบ สี่ ไอ ขอโทษนะ ผิดนิดนึงตรงนี้ จากหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองหน้ากำลังสองกลายเป็นสี่ ลบสองหน้าหลังก็เอาสองมาคูณกับสองก็กลายเป็นสี่แล้วก็คูณกับ i กลายเป็นลบสี่ i แล้วก็บวกหลังกำลังสองก็คือบวก i กำลังสองนะคะ อ่ะแก้นิดนึงจาก สอง i เป็นลบ สี่ i นะ พี่กระจายผิดนิดนึง อ่ะมาทำต่อ z กำลังสองบวก สาม z bar ก็กลายเป็นเท่ากับเก้าแล้วก็ลบ i นะคะ เพราะฉะนั้นทำให้เราหาขนาดของ z กำลังสอง บวก สาม z bar ได้แล้วใช่ไหม เท่ากับขนาดของเก้าลบ i จำการหาขนาดได้ไหมคือการเอา a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้วก็ถอดรูทใช่ไหมคะ ก็ได้กลายเป็นนี่ เก้ากำลังสองบวก ลบหนึ่งกำลังสองได้เท่าไหร่เอ่ย เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด มันก็บวกหนึ่งถอดรูท นี่ค่ะคือคำตอบของข้อนี้นะคะ อ่ะ มาทวนจากตั้งแต่ต้น ในข้อนี้เป็นเรื่องจำนวนเชิงซ้อนที่น้องๆต้องรู้ก็คือ polar form ของ z ที่เราจะแปลงจาก z เนี่ยไปอยู่ในเป็นรูปของมุมนะคะในวงกลมหนึ่งหน่วย หรือขนาดมันกัดอาจจะมากกว่าหนึ่งหน่วยก็ได้เพราะว่ามันมีขนาดของ z คูณอยู่ข้างหน้านะคะแต่ถ้ามีตรีโกณเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะวนๆอยู่ในวงกลมหนึ่งหน่วยที่พี่วาดให้ดูเมื่อกี้ แล้วน้องๆก็ต้องรู้ว่าแต่ละตำแหน่งในวงกลมหนึ่งหน่วยอ่ะมุมเป็นเท่าไหร่บ้าง หลังจากนั้นน้องๆก็ต้องหาขนาดเป็นนะคะ แล้วน้องๆก็ต้องรู้ความหมายของ z bar ด้วยว่า z bar คืออะไร z bar ก็คือ รูป จำนวนเชิงซ้อนปกติที่เปลี่ยนเครื่องหมายหน้า b กลายเป็นลบ b นะคะจาก บวกกลายเป็นลบ เพียงความรู้แค่นี้นะคะน้องๆก็จะสามารถแก้ปัญหาข้อนี้ได้แล้วค่ะ